สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นจัดชุดนะคะ จัดชุดเซตนะคะ5ต้นนะคะ แต่วันนี้จะเป็นทั้งไม้มีชื่อแล้วก็ลูกไม้นะคะ อยู่ในเซตเดียวกันเลยเผื่อใครอยากได้ไปปลูกนะคะ อยากได้ทั้งไม้มีชื่อแล้วก็ลูกไม้อยากลองไปดู แล้วก็เลือกต้นไม่ถูกนะคะ ลองเลือกสรรจากเซตที่หนูจัดมาได้นะคะ ใครสนใจเซตไหนก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ หรือดูในคลิปก็ได้นะคะ หนูจะขึ้นไว้บนคลิปนะคะ เบอร์โทรนะคะ ก็วันนี้เป็นชุด 5 ต้นนะคะ หนูขออยู่ที่ 259 บาทนะคะ รวมส่งให้เรียบร้อย ถ้าปลายทางขอที่ 260 นะคะ 260 ถ้าโอนก็ 259 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละชุดมีอะไรบ้างนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แจ้งหนูได้เลยนะคะ สามารถโทรหรือไลน์มาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครกลัวไม่ทันโทรมาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่เซตแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดที่1นะคะ ชุดที่1มีแววมายุรานะคะ แววมายุราตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะเนี่ยค่ะ เริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีดุสิตธานีนะคะ1ต้น ดุสิตธานีใบเปิดนิดนึง นะคะ เปื้อนดินนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นสุนทรภู่นะคะ ใบสวยๆเลยหลอดใหม่กำลังมานะคะ1ต้น ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นสุโขทัยตัวเก่านะคะ ใบไทยตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ ใบชมพูเปิดแบบนี้นะคะ เป็นใบไทย แล้วก็มีอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้จะมี ใบ ใบแบบออกแนวใบหอกใบไผ่ด้วยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ มันมืดนะคะนี่มีกัดชมพูเรื่อยๆมาบ้างแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีใบไทยสีเปิดๆแบบนี้ด้วยนะคะ อยู่ในเซตที่1เลยนะคะ คุ้มมากนี่ค่ะ เซตที่1ต่อไปเซตที่2นะคะ เซตที่2นี่ให้ดูมุมสูงก่อนนะคะตัวนี้ก็มีหลากหลายสีเหมือนกัน อันนี้สีปาดนะคะ สีปาดนี่ค่ะ1ต้นนะคะ กัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมัคควาลังสรรค์นะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีพญาพันวังตัวนี้ใบจะผิวๆสวยนะคะพญาพันวังเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ แล้วก็ใครชอบไม้เข้มๆก็มีในเซตนี้เหมือนกันนะคะ เมฆพับนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ใบแข็งนะคะ แข็งแรงมากนะคะ เมฆพับค่ะบอนเก่า แล้วก็จะมีลูกไม้ค่ะ มีใบไผ่นะคะ ใบไผ่แบบนี้นะคะก้านดำสะดือดำนะคะ พื้นใบเขียวนะคะ แล้วก็เป็นลูกไม้เปิดๆแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่มากนะคะนี้อยู่ในเซตที่2ค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3ใบดกมากเลยค่ะเนี่ย อันนี้เป็นมีสุโขทัยตัวเก่านะคะหนึ่งต้นนะคะ สุโขทัยใบไทยเปิดๆค่ะ แล้วก็จะมียังไม่หมดนะคะ โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะใบมันติดกันนะคะอันนี้ชื่อว่าสร้อยสังวานนะคะ เป็นหน้าเงาเงานะคะสร้อยสังวานก้านก็แดงนะคะหนึ่งต้น อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะใบใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือหนูเนี่ยค่ะ เท่าๆกันเลยนะคะหนึ่งต้นนะคะ กัดออกส้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกาลยาหนึ่งต้นค่ะกาลยาเริ่มกัดชมพูแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เมฆพับค่ะต้นใหญ่เหมือนกันหนึ่งต้นนะคะ เซตที่3ค่ะ มันอาจจะมีฝุ่นเกาะใบนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เลยอาจจะสีหม่นนิดนึง สี drop กว่าสีจริงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ เพราะว่าไม้มันอยู่นอกตู้นะคะ บางทีมันอาจจะทำให้ใบมันโดนฝุ่นโดนอะไรอย่างนี้นะคะ เซตที่ 3 ผ่านไปนะคะ ต่อไปเราไปเซตที่ 4 กันค่ะ เซตที่ 4 ก็จะมีท้าวหิรัญพนาศูนย์หนึ่งต้นนะคะ เริ่มป้ายมาแล้ว อันนี้เป็นจังหวัดมุกดาหารที่ไม่ป้ายนะคะ มีแอบแต้มมานิดๆนะคะ แต่หนูตีว่าไม่ป้ายไปแล้วกันนะคะ จังหวัดมุกดาหารแบบไม่ป้ายนะคะ แล้วก็จะมีบอนเก่าสีแดงๆสวยนะคะอันนี้ก้านดำค่ะ แล้วก็มีมัคควานลังสรรค์หนึ่งต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีลูกไม้ด้วยค่ะ วันนี้มีลูกไม้รวมมาด้วยนี่ อันนี้เป็นลูกไม้สีเหลือบๆนะคะ เงาด้วยสวยนะคะ เป็นต้นคู่นะคะอันนี้อยู่ในเซตที่ 4 ค่ะ วันนี้สวยทุกเซตเลยนะคะ พยายามคัดให้นะคะ วันนี้ ต่อไปเซตที่ 5 นะคะ ให้ดูภาพรวมก่อน เซตที่ 5 ตัวนี้กระแจะจันนะคะ ใบใหม่สวยแล้วนะคะ แต่มันมีตำหนิหนึ่งใบคือ อันนี้ค่ะมันแอบโดนแดดตอนเช้าไปนิดเมื่อเช้าเนี้ยนะคะ ใบมันขอบใบล่างมันกรอบนิดนึง แต่เป็นใบล่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าใครสนใจก็ไม่มีปัญหาก็คือจริงๆแล้วมันตัดออกได้เลยนะคะ เพราะว่า ใบ สองใบนี้มันสวยนะคะ หนูเลยเห็นมันสวยเลยเอามาแบ่งนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ค่ะลายไทยนะคะหนึ่งต้นนะคะ เทพโสธรแผงนะคะ แผงไม่ชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นบอนกาบค่ะสวยนะคะ ลายสวยพี่ๆหลายคนถามมาเยอะนะคะ อันนี้กัลยาค่ะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นลูกไม้ฟอร์มกอเลย มีใบแบบใบหอกใบไผ่สีเหลือบๆนะคะ สีแปลกมากอันนี้นะคะ แล้วก็มีใบไทยด้วยนะคะ ในกระถางเดียวกัน สีสวยมากนะคะ มันไม่ใช่โทนแบบว่า คือมันไม่ได้เขียวสนิทนะคะ มันเป็นเขียวเหลือบๆนะคะเนี่ยค่ะ เขียวเงาๆ มีแบบปนแดงนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะเซตที่ 5 ค่ะ ต่อไปเซตที่ 6 นะคะ เซตที่ 6 นี่ค่ะ ให้ดูมุมกว้างก่อน เซตที่ 6 ก็สวยเหมือนกันนะคะ มีพญาพันวังหนึ่งต้นนะคะ พายจันนะคะ ตัวนี้อยู่ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ พายจันเป็นไม้ป้ายสีเขียวนะคะ ป้ายเขียวในกัดชมพูเม็ดแดงนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกำแพงแสนนะคะกำแพงแสนเนี่ยค่ะเปิดนะคะกำแพงแสนเขาจะเปิดแดงเปิดเขียวแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ลายไทยเหมือนกันนะคะ สวยมากเลย อันนี้นะคะ ใบแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์อันนี้อยู่เซตที่7เอ้ยเซตที่6นะคะเซตที่6ต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7มีกัลยา1ต้นนะคะมีสุนทรภู่หน้าสวยนะคะสีสุนทรภู่เริ่มกัดแล้วค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เป็น แคนเบอรี่สตาร์นะคะ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีรัตนพลบอนเก่า1ต้นนะคะตัวนี้แล้วก็จะมีสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์เริ่มกัดมาแล้ว1ต้นนะคะนี่ค่ะอยู่ในเซตที่7นะคะ บางต้นมีเอนหาแสงนิดหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีไม้ถ้าได้แสงไม่คงที่นะคะไม้ก็จะปรับเอนหาแสงนะคะ นี่ค่ะสังเกตจากไม้ที่บ้านได้นะคะเพราะว่าถ้าแดดไม่พอมันจะเอนหาแสงเหมือนกันนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นต้นนี้นะคะเอนหาแสงนิดนึงเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเอนหาแสงนิดนึงถ้าเราเอาไปตั้งพอแสงพอดีแล้วเขาก็ตั้งตรงปกติเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ถ้าอย่างนี้ก็คือโอเคแสงโอเคนะคะต่อไปเซตที่8ค่ะเซตที่8ก็สวยเหมือนกันนี่ค่ะอมควานรังสรรค์นะคะอันนี้จะเป็น ท้าวจันทชนนะคะท้าวจันทชนป้ายชมพูนะคะถ้าท้าวฮิรันพนาศูนย์จะป้ายแดงนี้ใบใหม่นะคะยังกลางไม่เต็มที่แล้วก็จะมีหยดเลือดนางพิมพ์นะคะต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ นี่ใบใหม่สวยมากชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะเป็นไม้ด่างกัดสีนะคะโตสวยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะมีลูกไม้ค่ะลูกไม้อันนี้ของหนูเองนะคะนี่ค่ะเริ่มกัดมาแล้วหน้าสวยมากนะคะนี้ นี่ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้คือหนูผสมตั้งแต่เมล็ดแล้วก็ผ่าออกมานะคะนี่ค่ะ พ่อขนผ่านะคะนิ่งแล้วนะคะตัวนี้หน้าสวยมากนะคะอันนี้ เซตที่8ค่ะต่อไปเซตที่9นะคะเซตที่9มีมนต์สวรรค์นะคะ1ต้นเดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะใช่มนต์สวรรค์ไหมโอเคมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์จะเม็ดห่างกว่านิดนึงแล้วก็ลูกไม้หนูเองนะคะ1ต้น ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเอา นี่ค่ะหยิบให้ดูทีละต้นอันนี้จะเป็นเจ้ากรุงอังวะนะคะรวบใบให้ดูเลยเจ้ากรุงอังวะ ปีกินรีนะคะปีกินรีใบแข็งมากนะคะปีกินรีแล้วก็มี เขาสมิงนะคะ1ต้นนี่ค่ะกระสีมาแล้วนะคะอยู่เซตที่9ค่ะต่อไปอยู่เซตที่10นะคะเซตที่10จะมีพญาพันวัง1ต้นนะคะพญาพันวัง มีไก่ อัมพันนะคะ1ต้นไก่อัมพันค่ะมีแข้งนะคะตัวนี้แล้วก็จะมีบอนเก่า1ต้นนะคะสีแดง เจ้ากรุงอังวะนะคะเจ้ากรุงอังวะ1ต้นนี่ค่ะ อันนี้เป็นใบไผ่นะคะลูกไม้ใบไผ่ใครชอบใบไผ่นะคะนี่ค่ะใบไผ่เสน่ห์ของเขาคือเขา ฟอร์มจะไม่สูงนะคะ จะแตกออกข้างก็คือใบมันจะดกนะคะ นี่ค่ะเซตที่ 10 นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 10 เซตนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็เลือกชมก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีทั้งลูกไม้แล้วก็ไม้มีชื่อมาให้ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ ในเซตจะเป็นราคา 5 ต้น 259 บาทนะคะ เซตไหนแจ้งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าปลายทาง 260 นะคะ หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ เวลาหนูลงคลิปใหม่ๆ จะได้เข้ามาเห็นคนแรกๆนะคะ ส่วนแม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะคะ หนูกำลังทำคลิปให้อยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ